ทีนี้มีพุทธศาสนาเกิดขึ้นมา ไม่สอนอย่างนั้น คืออธิบายเป็นอย่างอื่นว่า ไอ้ดีที่สุด ของมนุษย์ก็คือ ทำลายตัวตน ให้หมดสิ้นไป ไม่ต้องไปอยู่กับพระเจ้าที่ไหน ความสิ้นสุดแห่งตัวตนในความรู้สึกของตนนั่นดีที่สุด เมื่อไม่มีความรู้สึกว่าตัวตนมันก็ไม่อยากจะได้อะไรมันก็ไม่ผิดหวังอะไรมันไม่เกิดความโลภความโกรธความหลงได้อย่างไร เพราะว่ามันไม่มีตัวตน เนี่ยขอให้ ทุกคนที่สนใจจะศึกษาพุทธศาสนา ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่ามันมีความแตกต่างกันที่ตรงนี้ คือศาสนาในประเทศอินเดีย ที่เรียกกันว่าศาสนาฮินดูมีอยู่ แต่ก่อนนั่น เขาสอนเรื่องความมีตัวตน จุดสุดท้ายก็คือตัวตนได้ไปอยู่กับพระเจ้าหรือว่าไปรวมกับปรมาตมัน ทีนี้ทางพุทธศาสนานี่ตรงกันข้ามว่าไม่ใช่อย่างนั้น จุดสุดท้ายนั่นก็คือตัวตนสลายไป เพราะไม่มีความเข้าใจว่าเป็นตัวตนหรือยึดถือเป็นตัวตน กลายเป็นตัวตนดับ จิตใจจึงบริสุทธิ์สะอาดปราศจากความยึดถือว่าตัวตน และก็ไม่ต้องมีความ ทุกข์อีกต่อไปนี่ เดี๋ยวจะเข้าใจไม่ได้ว่ามันต่างกันที่ตรงไหน ครูบาอาจารย์ในโรงเรียนก็สอนผิดๆเรื่องเกี่ยวกับ ลัทธิศาสนา เห็นว่ามันมันไม่ต่างกันเพราะสอนให้ทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์อะไรเหมือนกันทั้งนั้น แต่มันต่างกันอย่างตรงกันข้ามคือว่าอันอันหนึ่งไปเป็นตัวตนที่ถาวรอยู่กับพระเจ้า อันหนึ่งเป็นการทำลายความรู้สึกว่าตัวตนนั้นให้หมดไปอย่าให้มีเหลืออยู่ นี่เป็นนิพพาน ในพุทธศาสนา ถ้าเป็นนิพพานฝ่ายนอกพุทธศาสนาเขาไปมีตัวตน อยู่กับนิพพานนั้น ซึ่งเขาจะเรียกว่าพระเจ้าหรือจะเรียกว่าอาตปรมาตมันก็สุดแท้ มันต่างกันอย่างนี้พวกหนึ่งไปมีตัวตนที่ถาวรอยู่พวกหนึ่งมีตัวตนอันสลายแล้ว จิตไม่มีอะไรที่จะไปเกาะเกี่ยวยึดถือสำหรับจะมีความทุกข์อีกต่อไป นี่เรียกว่าความสิ้นตัวตน ก็คือสิ้นกิเลสแล้วก็สิ้นกรรม สิ้นทุกอย่างที่เป็นปัญหาที่ทำให้มนุษย์เราต้องมีความทุกข์ และเราอาจจะถึงสิ่งนี้หรือนิพพานในลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็ได้ไม่ต้องรอจนกว่าจะตายแล้ว ถ้าผู้ใดเข้าใจพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง สามารถจะทำจิตใจของตนให้บรรลุถึงสภาพอันนี้ ได้ ทันในชาตินี้ รู้สึกได้ด้วยความรู้สึกในชาตินี้เรียกว่าบรรลุนิพพาน ในทิฏฐธรรม คือในภพใน ชาติที่ตนเห็นที่ตนรู้สึกอยู่ ที่เราจะมาดูว่าแม้ว่า ลัทธิทั้งสองนี่คือมีตัวตนกับไม่มีตัวตนนี่มันต่างกันอย่างนี้แต่มันมีอะไรมุ่งหมายตรงกันอยู่อย่างหนึ่ง สิ่งนั้นคืออะไร สิ่งนั้นก็คือความไม่มีทุกข์ ความไม่รู้สึกเป็นทุกข์ในทุกกรณี นั่นแหละมันเป็นจุดมุ่งหมาย มันเลยเหมือนกันที่ตรงนี้ อันนี้ขอให้เข้าใจไว้ด้วยครูบาอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทั้งหลายอย่าได้ไปหลงผิด เพราะเขามักจะโฆษณาชวนเชื่อกันในรูปที่ทำให้หลงผิด เช่นว่าคอมมิวนิสต์ ก็มีปัญหาว่าสังคมเป็นทุกข์ แล้วคอมมิวนิสต์ก็มีความมุ่งหมายสุดท้ายว่าจะทำให้สังคมไม่มีความทุกข์ ที่พุทธศาสนาก็เหมือนกันอ้างหลักว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์แล้วก็มีวิถีทางที่จะทำให้ชีวิตนี้ไม่มีความทุกข์ เขาก็เลยเอาไปอ้างว่ามันเหมือนกันเพื่อจะโฆษณาให้แก่คอมมิวนิสต์ว่าเหมือนกับพุทธศาสนา แต่เขาไม่พูดในข้อที่ว่าทำอย่างไรจึงจะไม่เป็นทุกข์ เพราะถ้าเขาไปพูดถึงส่วนนี้มันก็จะแตกต่างกันนั่น มันเหมือนกันไม่ได้ จะดูเถอะว่าไอ้ลัทธิหนึ่งมันก็ ต้องการจะทำอะไรที่ฝืนธรรมชาติ จนอันหนึ่งต้องการให้เป็นไปอย่างถูกต้องกับธรรมชาติ คือถ้าจะสูงขึ้นมาถึงลัทธิศาสนาสองชนิดที่ว่า จะดับความทุกข์อย่างไร พวกหนึ่งก็ไปมีตัวตนที่ถาวรเสีย แต่พุทธศาสนาก็บอกว่าทำลายตัวตนนั่นแหละเสีย น่าจะพูดว่านิพพานในสุดท้ายเหมือนกัน แต่การกระทำให้นิพพานวิธีกระทำให้นิพพานนั้นมันต่างกันอย่างตรงกันข้าม พวกหนึ่งมีตัวตนถึงที่สุดพวกหนึ่งว่าทำลายตัวตนเสียให้ถึงที่สุดไม่มีเหลือ ไอ้เรื่องที่อ้างว่ามันเหมือนกันโดยที่ว่าตั้งต้นอยู่ที่ความทุกข์ และจบลงด้วยความไม่มีทุกข์เพราะนั้นจึงเหมือนกันนี่ระวังให้ดี วิธีที่จะทำลายความทุกข์หมดสิ้นไปนั่นไม่มันไม่เหมือนกัน อย่างลัทธิสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์อะไรเขาก็มีเข้าไปอย่างหนึ่งพุทธบริษัทก็มีไปอีกอย่างหนึ่งดังนั้นมันจึงไม่เหมือนกัน